ไร่ไพวัลย์ กล้วยหอมลพบุรี เข้าคัดเลือกเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำสวน ระดับประเทศประจำปี 2566 ครับ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ที่สวนกล้วยนายไพวัลย์ แจ่มแจ้ง ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้นายสุชาติ กลิ่นทองหลาง เกษตรจังหวัดลพบุรี ในนามหน่วยงานสนับสนุน และผู้ให้กำลังใจ นายไพวัลย์ แจ่มแจ้ง ได้กล่าวต้อนรับคณะทำงานคัดเลือกเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำสวน ระดับประเทศ ประจำปี 2566 ในการลงพื้นที่จัดเก็บข้อมูล และตรวจสอบเอกสารหลักฐาน การคัดเลือกเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำสวน ระดับประเทศ ประจำปี 2566 นายไพวัลย์ แจ่มแจ้ง เป็นเกษตรกรในพื้นที่ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ประกอบอาชีพทางการเกษตร มีกิจกรรมหลักๆ ได้แก่ การปลูกกล้วยหอมคาเวนดิช ที่นำพันธุ์มาจากประเทศอิสราเอล ซึ่งมีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ตลอดจนเพิ่มพูนองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาอาชีพการเกษตร จนประสบความสำเร็จ มีรายได้ที่สูงขึ้น มีอาชีพที่มั่นคง และขยายผลมายังเกษตรกรภายในชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชน จนผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้รับรางวัลชนะเลิศ เกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำสวนระดับเขต ประจำปี 2566 โดยคณะทำงานคัดเลือกประกอบด้วย นางสาวสุริวัฒสา รัตนรักติยา ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมยางพารา และปาล์มน้ำมัน สำนักงานส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตร ประธานคณะทำงาน นางภูริพันธ์สุวรรณเมฆ นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ สำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตร คณะทำงาน นางสาวนริศราวายน นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ สำนักงานส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตร หลังจากนั้นชมวิดีทัศน์ผลงานของเกษตรกรของนายไพวัลย์ แจ่มแจ้งนำเสนอประวัติผลงานในรูปแบบของ PowerPoint โดยนายไพวัลย์ แจ่มแจ้ง และมีผู้ให้การสนับสนุน ได้นำเสนอประกอบด้วยนายสุชาติกลิ่นทองหลางเกษตรจังหวัดลพบุรี ดร.จิรวรรณฉายาวัฒน์ประธานศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ฤทธิ์ทองดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุกคา เกษตรกรที่นำความรู้ไปขยายผล หลังจากนั้นได้เยี่ยมชมพื้นที่กิจกรรมการปลูกกล้วย บรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจครับ